กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ผมได้ลองมองภาพนะครับในตลอดช่วงเวลา สิบห้า สิบหก เดือนที่ผ่านมานะครับในประเด็นนะความขัดแย้งในยูเครนนะครับ ระหว่างทางรัสเซียนะครับกับทางด้านยูเครนนะที่ได้รับการสนับสนุนนะครับมาจากทางเนโตแล้วก็สหรัฐนะครับ พันธมิตรตะวันตกทั้งหลายเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยนะมันเป็นลักษณะของการลองของหรือไม่นะครับหมายถึงว่าทางด้านสหรัฐและเนโตเนี่ยนะครับนะอาจจะนะเดินเกมนะ ก็คือไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงนะครับแต่ส่งยูเครนนะเข้ามาเป็นด่านหน้านะครับแล้วก็ตัวเองหนุนอยู่ข้างหลังนะเพราะว่าหลายครั้งจะเห็นว่าทางกลุ่มพันธมิตรเนโตแล้วก็สหรัฐเนี่ยนะครับนะก็จะมองว่าตัวเองเนี่ยไม่เกี่ยวข้องนะครับในสงครามความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับนะตัวเองเพียงแค่ช่วยเหลือยูเครนแค่นั้นเองนะในการป้องกันตัวนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ผมมองว่าประเด็นความขัดแย้ง นะครับเนี่ยมันเป็นเกมนะเป็นเกม ลองของ นะว่าของรัสเซียเนี่ยดีจริงหรือเปล่านะแล้วก็เอาอาวุธของตัวเองเนี่ยนะไปลองในสมรภูมิในยูเครนนะครับเป็นการลองของหรือไม่นะครับในเกมนี้ แล้วก็ใช้ยูเครนเนี่ยนะในการทำลายรัสเซียนะให้อ่อนแอลงนะครับแต่ว่าจะอ้างหลายครั้งหลายหนว่า ไม่ต้องการเผชิญหน้ากับรัสเซียนะครับตัวเองนี่ไม่เกี่ยวข้องนะครับในสงครามหรือความขัดแย้งมันเป็นเรื่องของยูเครนกับรัสเซียเองนะครับที่ต้องพูดคุยเจรจากันนะจะคุยเจรจาสันติภาพอะไรต้องพูดคุยกันเองนะครับ แต่เราก็จะเห็นว่านะพอดีไปเจอคนที่แข็งนะอย่างปูตินนะครับบางท่านจะบอกว่าโอ้เป็นคนดื้อ เป็นคนรั้นนะครับนะแต่ผมมองว่าปูตินเนี่ยเขาเป็นคนแข็งนะเป็นคนแข็งแกร่งด้วยแข็งกร้าวด้วยนะครับ หรือจะบอกว่าเขาเป็น fighter ก็ได้นะเป็นพวกนักสู้นะชอบสู้นะไม่ยอมจำนนง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาพินิจพิจารณาแล้วนะว่าประเด็นของยูเครนเนี่ยนะครับนะควรจะวางความเป็นกลางนะครับเพราะว่า เขาคงจะจับสัญญาณได้นะว่าทางสหรัฐและตะวันตกเนี่ยนะครับนะกำลังจะเดินเกมนะที่จะปิดล้อมรัสเซีย นะครับแล้วทำให้รัสเซียอ่อนแอลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปูตินยังยื่นคำขาดในลักษณะที่ว่า ขอให้ยูเครนเนี่ยเป็นกลางนะครับแล้วก็ทางเนโต้เนี่ยก็จะรับยูเครนเป็นสมาชิกนะครับ แต่เมื่อนะไม่สำเร็จนะตามนั้นนะครับ สไตล์นิสัยอย่างปูตินเนี่ยเขาจะเป็นคนแข็งกร้าวนะก็คือไม่ยอมก้มหัวให้ใครอ่ะนะ เพราะฉะนั้นอาจจะด้วยเหตุผลหนึ่งเขาเชื่อมั่นในอาวุธของเขาก็ได้นะอาวุธต่างๆอ่ะที่เขาอ้างถึงอ่ะ อย่างขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดนะครับอย่างคินซานนะครับอย่างเซอร์คอนอะไรเงี้ยนะ หรือว่าพวกขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์นะอย่างอเวนการ์ด อะไรอย่างเนี้ยนะครับนะอย่างซามัตอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเขาค่อนข้างมั่นใจแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นด้วยความที่เขาเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะเขาจึงไม่ยอมนั่นเองนะเขาจึงเลือกวิธีการทำสงคราม ในยูเครนนะซึ่งเขาก็รู้ว่ามันเป็นสงครามคล้ายๆกับตัวแทนนะซึ่งได้รับการหนุนหลังมาจากทางด้านสหรัฐและเนโต้ ในการส่งอาวุธเข้ามาเรื่อยๆนะครับโดยอ้างว่าเข้ามาช่วยเหลือยูเครนในการป้องกันตนเองอ่ะ แต่จริงๆแล้วเรียกว่าลองของแล้วกันนะเพราะว่ายูเครนขออะไรไปแรกๆก็จะเหมือนกระมิดกระเมียนนะครับนะจะไม่ส่งมาไม่อยากจะขัดแย้ง ไม่เป็นคู่ขัดแย้งจะไม่ส่งขีปนาวุธพิสัยไกลไม่ส่งนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายนะก็จะส่งทยอยส่งมานะ อย่างขีปนาวุธนะพิสัยไกลก็เริ่มส่งมานะระบบป้องกันไปทางอากาศใช่ไหมก็ส่งมานะครับ คือดูไปดูมาแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าอยากจะมาลองของในสมรภูมิยูเครนมากกว่านะแล้วทางรัสเซีย ก็ดูเหมือนมั่นใจนะครับแล้วก็ตามข่าวก็คือสามารถที่จะสอยนะเจ้า แพทริออตนะครับระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐสำเร็จได้ด้วยนะด้วยขีปนาวุธนะความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดคินซานเนี่ยนะครับ หรือว่าอย่างเลียวพาร์ดสองเนี่ยซึ่งแรกๆก็เหมือนกระมิดกระเมี้ยนนะจะไม่ส่งมานะทางเยอรมันนะสุดท้ายก็ส่งมานะเพราะว่าเป็นรถถังขั้นเทพนะรุ่นเทพเลยของทางยุโรปใช่ไหม ซึ่งทางรัสเซียก็คงมั่นใจนะครับว่าจะจัดการได้เลียวพาร์ดแล้วก็ตามข่าวก็เจอเอ่อ Alligator เค เอ ห้าสิบสอง นะครับเจ้าจระเข้บินเนี่ยนะสอยนะทั้งเลียวพาร์ดสองแล้วก็ รถหุ้มเกราะแบทเล่นะครับของสหรัฐด้วยนะก็กลายเป็นซากนะในสมรภูมิให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยนะหลังจากที่ผ่านมา สิบห้า เดือนนะจึงมองเห็นว่า มันน่าจะเป็นลักษณะของการลองของ นะคือตัวเองอาจจะ ไม่อยากจะเผชิญหน้าเองนะครับแต่ส่งเข้ามาในสมรภูมิยูเครนเพื่อมาลองอาวุธ นะลองของว่าเอ๊ะนะจะมีตัวไหนนะที่สามารถผ่านหรือตกหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นแล้วนะครับเป็นการนะประลองอาวุธกันนะในสมรภูมิยูเครน ไม่ว่าจะเป็น Patriot นะคินซานนะไม่ว่าจะเป็นเลียวพาร์ดสองนะครับรถหุ้มเกราะเบทเล่ Challenger สองนะครับหรือ Alligator เค เอ ห้าสิบสอง นะครับหรือว่า โดรนนะกามิกาเซ่นะครับอย่าง Lancet ทรีอย่างเงี้ยนะครับเราก็เห็นประสิทธิภาพมาแล้ว ก็ดูเหมือนว่ารัสเซียจะมั่นอกมั่นใจนะในอาวุธตัวเอง นะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นจึงดูเหมือนว่ายิ่งนับวันไปเนี่ยนะครับเนโต้ก็ชักไม่อยากจะเข้าปะทะตรงนะฮะเพราะว่า ภาพของซากรถถังเลียวพาร์ดสองนะรถหุ้มเกราะเบทเล่นะครับหรืออย่างเอ่อ ไอตัว Storm Shadow อะไรเงี้ยก็ถูกสอยได้เหมือนกันระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot นะครับก็โดนสอยได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมยังมองว่าเกมเนี้ยนะเป็นเกมนะที่ก็เรียกว่าลองของแล้วกัน คือว่าง่ายคือทางเนโต้เนี่ยไม่ต้องการเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงนะครับแต่ส่งยูเครนมาเป็นด่านหน้านะครับ ก็ให้ยูเครนเนี่ยทำลายรัสเซียให้อ่อนแอลงนะครับแต่จะอ้างว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องนะไม่อยากจะไปเผชิญหน้าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ไม่ใช่ความขัดแย้งของตัวเองกับรัสเซียนะครับแต่เติมอาวุธเข้ามาเรื่อยๆเพื่อจะเข้ามาลองของนะในเกมนี้นะครับ ซึ่งรัสเซียก็มั่นอกมั่นใจในอาวุธตัวเองก็พิสูจน์มาให้เห็นนะครับว่าอาวุธของรัสเซียนี่ก็ไม่ใช่เล่นนะครับก็ทำลายอาวุธจากทางด้านสหรัฐและตะวันตกไปไม่น้อยทีเดียวนะครับรวมถึงขณะนี้ รัสเซียก็เดินหมากนะครับอาศัยเบลารุสนะครับในการติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีด้วย ก็ขยับเข้าไปนะครับเอาอาวุธนิวเคลียร์ไปจ่อตัวตึงของเนโต้เช่นเดียวกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ